สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ วันนี้ pia nuch กับลุงเปียค่ะ ไปเที่ยวสั้นๆค่ะ แค่สามวันเองค่ะ สามสี่วันแล้วก็กลับค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ สำหรับพนักงานขับรถเรา เตรียมเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่า pia nuch จะไปตั้งแคมป์ที่ไหนกัน ไปค่ะ ไปพร้อมกับ pia nuch ค่ะ วันนี้ไปอีกแล้วค่ะ ไปน้ำตก วันนี้ไปเที่ยวน้ำตก เยอะเย้ยลุงน็อต ลุงน็อตไม่อยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับลุงเปีย pia nuch อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่เที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะ Sawn rock เราเคยมาแล้วหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้เรามาอีกค่ะ มาดูว่าจะสวยงามเหมือนเดิมไหมนะคะ นี่เขามีเตาบาร์บีคิวให้เราพร้อมเลยเห็นไหมคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ เดี๋ยว pia nuch กับลุงเปียก็คงจะทานข้าวกลางวันกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวลุงเปียพาไปค่ะ ไกด์ลุงเปียพาไปค่ะ ดูธรรมชาติไปก่อน รอบๆนะคะ ทางเดินเข้าไปก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเองค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ชมทิวทัศน์ไปค่ะ ไปค่ะ ตามลุงเปียไป ทางเดินเข้าไปเห็นไหมคะ ร่มเย็นค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ เข้าไปเจ็ดร้อยเมตรค่ะ ดูบรรยากาศสวยงามนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอความวิจิตรพิสดารของภูเขาลูกนี้ค่ะ Sawn rock ค่ะ ซึ่งเกิดจากภูเขาไฟระเบิดเมื่อล้านล้านปีมาแล้วนะคะ แล้วข้างและเขาเขาเขาจะเป็นเหมือนเหมือนไม้ซุงอะค่ะ ต่อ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 กัน pia nuch ยังชอบเลย เดี๋ยวตามไปนะคะ ชมบรรยากาศไป นี่ค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมีดอกไม้ป่าด้วยนะคะ เพื่อนๆ และน้องๆทุกคนมีดอกไม้ป่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอนกสวยๆ ดอกไม้สวยๆ จะถ่ายให้ดูนะคะไปเรื่อยๆค่ะ เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว อีกนิดเดียว ฟังเสียงนกไปด้วย ธรรมชาติเต็มๆ มารอบนี้ยังไม่เห็นดอกไม้เลย ฟังเสียงนกไปด้วยฟังพลางนะคะ เดินไปพลาง ฟังเสียงนกไปพลาง ให้ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ อืม โอ้ โนความรัก ฉันเคยอกหัก ความรักจากไกล ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆข้างหน้านะคะ ถึงแล้วค่ะ ที่ pia nuch บอก เขาทำทางให้เดินเข้ามาอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวลื่นเลยค่ะ การการลื่นเพราะแถบนี้ฝนตกแล้วก็จะชื้นนะคะ อ่า
ขอนไม้
เห็นหรือยังคะ ความสวยงามค่ะ มหัศจรรย์อีกหนึ่งเขานะคะ Sawn rock ค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวไปใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยว pia nuch พาไปใกล้ๆ รอบที่แล้วมีน้ำตกด้วยนะคะ แต่รอบนี้ไม่รู้จะเจอน้ำตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ เป็นเหมือนท่อนไม้ เห็นไหมคะ เกิดจากการกัดกร่อนของลม เหมือนท่อนไม้ ไปดูใกล้ๆนี่ล่ะค่ะ เหมือนไหมคะ เหมือนไม้ซุงค่ะ เหมือนไม้ซุงชนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเกิดจากการกัดกร่อนของดิน ของลมค่ะ ของลม และนี่ก็คือเกิดจากภูเขาไฟแถวแถบนี้เป็นภูเขาไฟนะคะ Vertical Garden โอ้ นี่ไง Mount Caputa อ่ะ เดี๋ยวดูชัดๆ
พระมาเที่ยวด้วย
ดูข้างล่างค่ะ เอ้า ครั้งที่แล้วเราลงข้างล่างได้นะ
ไม่มีน้ำลงทำไม
เออ ครั้งที่แล้วเราลงไปเนาะ มีน้ำตกด้วย รอบนี้ไม่มีค่ะ ครั้งที่แล้ว pia nuch มาแล้วมีน้ำตก